สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสวยได้นี่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นเช้าแล้ว ขี้ข้านตำพี่น้องเอ้ยให้ป้ามันตำให้กินซะ
เสียงมึงด่าปากเด้อ
มีเนี่ยแลกกันนะพี่น้องเอ้ยในทงร้านแม่ได้นะถุงแม่ที่จ้า เออของอร่อยใหม่ๆสดๆ
พี่ดอกเอ้ยกูไม่อยากว่า
บ่บ่ว่าบ่ได้พี่น้อง สองเถื่อตักได้จังไงนะ อิ๊ว
ขโมยของใหม่ไม่ค่อยกินนะพี่น้องกินเบิ่งนะ
อ้าว
ถ้าคอยไปไหนขโมยของใหม่เนี่ย
แล้วเขา เขาข้าวสารพี่น้องเอ้ยแบ่งกันผู้ละสองสามโลนั่นแหละญาติพี่น้องกันเด้
โอ้ยก็ไม่เขากินพอดีพอดีเลย
ว่านย่าแล้วก็ ยายน้อยยายนุช ยายปิยายโตเมื่อวานเด้
ยาย่า
อืม แม่ดา จะหุงสองเถื่อบ่ได้เฮ้ยเอ้ย
เกินเนี่ยเฮ้ยซ้อมเถื่อนี่
แกว่าดีๆ
น้องเอ้ย
อืม
เถื่อ
เอามาล่อแล้วให้เรามีกำลังใจหาเงินนั่นจ่ายค่า อันมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่พี่น้องเอ้ย วันที่หนึ่งนี่เด้ ลุงน้อยจะกินยังมื้อเช้านี่นะ
พอเห็น
ลุงน้องขนาด
เออ
อ้าว
พอเห็นคนสร้างนี่ก็ว่า โอ้มันกินนม
คือว่าให้เงิน ให้เงินมาซื้ออยู่ใด
กินนมนั่นแหละเขาเว้ย กินอะไรจ๊ะ มีเหือมีแห้งพี่น้องเอ้ยบ่ได้นอนมื้อนี้ ไปมาไปหาอะไรเขา
ขณะนอนยอนจะคืนเลย เดือนหนึ่งแหละ
เงินกูซื้อเอ้ย บอกลูกว่า เสียบไก่ไปอยู่เสียบไปเสียบมาผมก็เอาหัวมุดเข้าไปในพรม ลูกข่อยกับพ่อลูกข่อยเอ้ยแมวน่ะนะกุมมาหอมข่อยบดคืนน่ะข่อยจะเป็นหวัด
แล้วมันแต่ว่าสิถือเลขบ่จัก
ไอ้เดี๋ยวก็ปีนขึ้นมากระจุบปีนขึ้นมากระจุบแล้วก็ไปแล้ววันนี้ โอ้ยมันถูก มันเที่ยวจะจุบแก่แม่ ก็จะบหนาวเลยเนาะ บหนาวแล้วเขาเจ้าเนาะเฮาเราคือจังหนาวหนาว
คนละ คนละสามไม้พออย่ากินหลายเด็กน้อย
เพราะวันนี้มันหยุดเนาะ
อืม ตำไป
แสบบ่แสบก็ยาเด้อ
หากข่อยที่จะสิกินกับหยังเฮ้ย ยาย ข่อยสิกินกับหยัง
จักเจ้าแล้วจะอยากนั้นก็กินคอยคอยสัตว์แต่เด้อ
จะกินกับหยังแหละ
คอยกินกับแหนม กินกับแหนมนะจ้า
ของนางมาเลยมีสำนีเด้อพี่น้องไอ้พี่ สี่กระปุกจ้ะ
เยอะแยะจ้ะ
อืม
อยู่เฮือนเพื่อนเลยนะ
อยู่เฮือนท่านละนะยังมีอยู่เฮือนนะ
ว้ายก็ยังบอกหมอบอกไงมัน
ป๊าดโถ
หมอบอกไงมันเด้อจ้ะ
ใส่ใจอยู่ตามหุงนะ
ใส่ใจอยู่ ใส่ใจเนาะให้ร้านสาว เป็นร้านสาวกับเสก นี่พี่น้องเอ้ยมาเด้อนี่ผู้ใดสนใจ
พี่น้องเอ้ยทงละสามสิบบาทนางนะ สำทงละหาสิบหกสิบในเมืองหมดแล้ว
มานี่หันกินอิ่มจ้ะ อืม มาไม่ค่ะก็อาจจะบ่มีสีมีสันได้มันนี่เพราะว่า
หน้าดำคำเครียด
เอ้ยเขาเขานัดกันมื้อนี้ได้นี่ เขาบอกห้ามเกินเที่ยงนะเขาบอก
ว้ายวันเสาร์นะคะใส่หมูปิ้งก่อนนะ ตรงน้อยๆนะ
เพราะว่าโอ้ตาย เดี๋ยวนี้โทรมาเมื่อวานตอนแรก อ่า ห้ามเกินเที่ยงนะจ๊ะเพราะว่าบริษัทวันนี้ขอกันซะมาเหงาแท้ขายของเพราะว่า ว่าจะได้เขาอยู่บ่บ่ อะไรนะ หนูไปเอาหมูปิ้งใส่นั้น ย่างอีกไหม เอาใส่นี่ใส่ให้เลย
โอเค
เอาเหนียวเลยเขาเอาบ่
บอขีดเงินมามานี่
กูเลย
เขาไปอยู่เฮิงนะอย่างเขาหิวข้าวสวยเหรอ
เขาจะมาสิกากินเงินกับหมูได้หมูเขาไม่ให้เขากิน
<laughs>
อันนี้อันนี้ใช่นี่บ่
เออใส่ไป เจ๊สาบอกกล้าคิดเงิน
แล้วก็
มันมันเกรงใจไม่ได้เขาใหม่มันบ่คิดบ่ได้ได้ห้วยพูดไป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 เด้อทางนี้บ่มีได้พูน ห้องพระเมน อะไรเดียวพออย่าไปเอาอะไรสองคำต้นนะ เมื่อกี้เขากินมาแล้วหมูปิ้งซองใหม่ข้าวเหนียวห่อหนึ่งเป็นสิบห้าบาท
เออไปไปเอา
จะนั่งคิดเงินแล้วค่ะเนาะ ตัวบ่คิดก็บ่คิดตัวตัวพี่กับพี่ได้เว้ย
สามสิบ
เอาเมืองลงขักเจ้เอ้ยเอา
สาม สามสิบสี่สิบ
อ้าวลงอยู่ในบาทนะ
สี่สิบห้าสิบ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบคิดรอยเรียบพ่อ
<laughs> อันนั้นได้สิบห้าบาทนะเด้
บ่
ว้าย
นี่จะตอนนี้เลย
หมอนี่
เอาเงินนี่มันจะให้กูว่าเงินน่ะ เอามาขู่ก่อนสิ
แกสิกู้เท่าใดเฮ้ยจะส่องมึงโน่นนี่ จะส่องมึงโน่นนี่ สิบ่ให้ก็ติดก้นแล้วบ่เฮ้ย ร้อยสิบห้าบาทแม่ค้าเอาร้อยหนึ่งโอ้ยใจดีขนาดเลย
ใจดีที่มาบาทได้พี่น้องเลย
เออ บอพี่น้องนางในข้างหลังกันนี่ หุงกินแมลงนะเฮ้ย
เออห้องมาได้ไหม จ้ากินอะไรดีคะ แหนมค่ะ อร่อยนะคะ เอาข้าวเหนียวหมดเลยลูกนะ ข้าวเหนียวหมดนะคะ
ย่างหมูบ่
เออที่อย่างหมูใหม่
ส่วนเขามาเขาก็บ่มาเล็กน้อยเขาหนาว
เออ เรียกมาหาข่อย
อย่ามาหาภาษา แต่ก่อนของบ่ทันละแพงด้วยไม้ละสามบาทเนาะคุมื้อนี้ไม้ละห้าบาท แทบสิบ่เหลือหยัง
แพงแพง นอนได้เมื่อวานข่อยไปตลาดนะข่อยก็ว่าข่อยเอาบ่ร้ายเนาะ บ่ร้ายบาดนี้เขา เห็นโค้งไก่ก็งามงามเฮ้ยโค้งละโลอ่ะ โค้งหนึ่งอะมันเหนือลาย
อืม อืม
เออมันเหนือลายของไม่ได้เสียบก็เสียบน้อยเดียวนึงเบิดเบิดตัวนี้ เบิดตัวนี้ว่าให้เลย
อืม
ก็ไม่ได้เสียบ
มันก็ยังมาหดน้ำอยู่บ่มื้อนี้นะบ่ได้มาบ่
เออมา มานี่ ไอ้นั่น เขาก็ตุ้นเอาเฮ้ยบาดนี้ตับกับพ่อตับ ตับ
มาแล้วลูกค้าเจ้าอันค่าทำหาตับนะ อืม สองมื้อเวลามีบ่มีตับถามหาอยู่คู่มื้อ
เออเอามาดีดีดอก มันบ่มาในเพิ่นบ่มา ข้อยก็ลงตับก็หลายเลย ว่าโอ้ข้อยก็ มาเนี่ยก็ลงของแล้วเบิดอะเงินเบิดอะ ตอนนี้โทรมาก็ได้ขี่รถหิวของอีลุงตุ้งนางว่าสิบ่ฮับเนี่ยนะ
บ่บ่ตกใจบ่เจ้าหนี้ท่วง
โอ้ย
แทบสะเดิด
เออ
เอิ้นใส่หวีก่อนเอ้ย
เอาอุตส่าห์ว่าสิแกล้งเจ้า
ข่อยฮู้แล้วว่ามันตกอยู่ลงน้ำบ่อนนี่เพราะว่าข่อยข่อยข่อยเกาน้ำบ่อนหานเนาะ
ไอ้นั่นไอ้นั่นว่าไอ้อ้วนบอกว่าแม่ ดูของนั่นนอนร่วม
พี่อ้อมดูให้หนูหน่อยอ้าว ตบมาแล้วก็บ่มีหือว่ะอยู่เป้พุ่นแล้วว่ะ มาอุดหนุนนางพี่น้องเอ้ยตอน สวยๆน่ะ
เออ โอ้ยจะไปล้างก่อนนั่นนี่ ปล่อยแล้วคือว่า
พี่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 ป้าป้าเอ้ยฝากอุดหนุนเด้อจ้าฝากเลี้ยง น้องเท่นน้องน้ำนี่เด้อ บ่ไหวแล้ว อืม สงสัยนอนว่าฐานไม่แรง วันเสาร์ก็สิเงียบแหน่น้อยหนึ่งเนาะ แบ่งกันกินไปน้องเอ้ย
ไม่ได้หรอก
ย่าง โอ้หาไม่มี ไม่ค่อยดีนะ
เดี๋ยวค่อยเทเดี๋ยวมันจะ โดนนะนั่น น้ำพริกกุ้งเสียบเอ้ยพ่อแมนน้ำพริกปลาแห้งนั่ง ปลาแห้งปลาแห้งจ้ะ
โอ้ยเจอไม่ได้แล้วค่อยวีอ่ะ
ปลาตัว
โตหรอกเฮ้ย เดี๋ยววีเป็นสั่นเลย
สุรินทร์นาบัวสวายสองแถว เมื่ออะไรพี่น้องมาเดี๋ยวมาให้ลูกให้เต่ากินก่อน
พี่น้องเอ้ยพวกนี้นี่ เอาบ่งกับของฟรีได้พี่น้องเอ้ยนี่
ของฟรี
เออ
โพดโพดว่าเขาใจดีเนาะ
เออของฟรีได้นี่ของแม่น้องเพ่นได้นี่ แม่น้องเพ่นซื้อมาให้ได้นี่
มาเอ้ยมะเขือเทศนะมันบอกว่าหนูถอนทิ้งแล้วพี่ อุ้ยมันเห็ดเสียนคอยแม่อียอง หนูถอนทิ้งแล้วพี่
ก็มาถอดจริงเฮ้ย
ทำไมเธอใจร้ายกับฉันอย่างนั้นฉันสั่งเธอบ่อยมากเกินไปใช่ไหม หนูถอนทิ้งแล้วพี่วะสะ เมื่อไรเลยพี่น้องเอ้ยพอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวจะสบายดีไปแล้ว โหลดกันหลายหลายเป็นคนดอกคนดิน วุ่นวันวุ่นวันอยู่